สวัสดีครับ ผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรถเล็ก รถจิ๋วสเปคเล็กครับผม รถเข้าสวนเข้าร่องอ้อย เข้า สวนผลไม้ครับผม ตัวนี้จะเล็กมากนะครับพวกตระกูลบีครับผม ขับสี่ทุกคันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถแต่ละคันของเราเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ZB 6000นะครับ สภาพสวยๆครับผม แต่ยางมีแตกลายงาครับผม แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ เพราะน้ำหนักตัวมันไม่เยอะ โรตารี่ตัวนี้กว้าง 85 เซนติเมตรนะครับผม สำหรับ B 6000นะครับ 12 แรงครับผม โอเค อ่ะ เร่งเยอะหน่อยนึง เผาหัวเผาหัว ตัวนี้จะเป็นรถเผาหัวนะครับ ต้องเผาหัวช่วยตอนสตาร์ทครั้งแรก โอเค ข้างนอกข้างนอก มาดูไอกันครับ ไม่ไอนะครับผม ดังครับ โอเค อึ๊บ ใส่ฝาปิดนะครับ ข้างเสียหลอดขาดตัวนี้ ZB 6000ราคาอยู่ที่ 65,000 บาทพร้อมโล 85 เซนติเมตรครับ โอเค ยกขึ้น วางนอกครับ โอเคเอาขยับรถ แรงๆครับ เอาแค่ขยับได้พอละ โอเค พอ คันต่อไปครับผม ตัวนี้จะเป็น B 5001นะครับผม รถเล็กสเปคจิ๋ว ยางหน้าใหม่ครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ แห้งๆเดิมๆยังไม่ได้ล้างครับสภาพมาจากญี่ปุ่น ยางมีแตกลายง่าโรตารี่ความกว้าง 85 เซนเหมือนกันครับผม RS เอาสตาร์ท โอเคครับ ตัวนี้มีคันเร่งเท้านะครับ B 5001สำหรับเข้าร่องมันฉีดยงฉีดยาครับ เข้าร่องอ้อยครับผม จะเอาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาคุยกันครับผม ไปครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ทีนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ โอ้นิ่มๆเลยครับผม เล็กจิ๋วครับผมเล็กจิ๋ว โอเครถเราใช้งานได้ทุกวันนะครับ ครับตัวนี้ราคา B5001 คันเร่งเท้า ราคา 65,000 บาทเหมือนกันนะครับผม เพราะแรงม้าไม่หนีกันเยอะครับ ตัวนี้มีคันเท้าคันเร่งเท้าแล้วครับไปใช้งานได้เลยครับผม อยากได้แขนลงแขนลากเราสามารถติดตั้งให้ได้นะครับแต่มาคุยกันที่หน้างานครับผม ตัวนี้ B6000 ครับสภาพสวยๆมาอีกแล้วครับ B6000 ตัวนี้ก็ยางมีแตกลายงาไปใช้ได้ครับผม ยางหลังสวยครับ สีถ้าไปขัดสีชีวันสักหน่อยรอเลยครับผมโอเคเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ นิ่มๆแน่นๆทุกคันครับผม ดูไอกันครับ เครื่องแน่นเครื่องดีครับผมไม่ไอครับ โอเคครับผม เอางับมือ ตัวนี้โรตารี่กว้าง1 เมตรครับ โอเคหางยกขึ้นตรงๆปกติครับผม รถเราต้องไปใช้งานจริงได้ทุกคันนะครับผม แต่ภายนอกเราขายตามสภาพครับ โอเคครับผมเรามาดูคันถัดไปครับ ดับเลย MT 1601D ครับผมมิตซูบิชิ16แรงม้าขับ4ครับผม รถเราขับ4ทุกคันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ อ๋อตัวนี้ B 6001ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ B 6000ที่ 65,000 บาทครับผม ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับ ใครคิดจะซื้อก็โทรมาราคานี้เลยครับผมแต่ถ้าอยากได้อุปกรณ์แขนลงแขนลาก โทรมาคุยกันเราจะติดตั้งไปเพื่อไปใส่อุปกรณ์ผานโรตารี่บ้านเราได้ครับ โอเคตัวนี้สวยๆเรามาดูเครื่องกันครับ เร่ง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 หน่อยหนึ่ง น้ำวนแรงมากครับคันนี้ครับ น้ำวนปกติครับผม6แรงเครื่องยนต์3สูบโฟวิว คันนี้ราคาอยู่ที่ตัวเปล่าครับ 85,000 บาท ครับผม16แรงนะครับ ยางหลังใหม่ครับผม เปลี่ยนมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ดู ลอง เสียงนิ่มๆครับผมน่าใช้ครับ เข้าร่องอ้อยเข้ากรีดยาเข้าคูด แทรกเตอร์ในร่องอ้อยนะครับผม แรงไม่ตกแน่นอน โอเค ไปครับกับ MT 1601D ครับผมเครื่องยนต์3สูบทีนี้เรามาดู เจ้า TX 1300 ครับผม โฟวิวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ยางหลังมีแตกลายงาครับผมจอดอยู่ญี่ปุ่นจอดนาน ยางหน้ายางหลังมีแตกลายงานิดหน่อยครับใช้ได้ครับ เอาสตาร์ท โอเคครับ ดูน้ำกันน้ำนิ่งๆครับผม โอ้ยางละลายครับผมเราต้องดึงสายยางตัวนี้ออกนะครับ โอเคไม่มีไอครับ ลองเลย ตัวนี้โรตารี่ใบเต็มครับ วาง ยก ถอย ลองดูเลย ไปไกลแค่นอกคันนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูรถเล็กสเปคจิ๋วครับผมตัวนี้ 110D มิตซูบิชิพร้อมโรตารี่ครับผมตัวนี้อยู่ที่ 45,000 บาทครับ อ่ะติดเครื่องเฉยๆ ติดเครื่องอย่างเดียวพอไม่ต้องดู เครื่องมันแน่นเครื่องแน่นๆนะครับผม ตัวนี้ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ครับผมติดง่ายครับเครื่องดีเครื่องแน่นครับผม ไม่ตาติด พอตัวนี้เรามีคลิปไปแล้ว ทีนี้มามิซูบิชิ16แรงเพลาเดียวนะครับผม ทีนี้จะใส่ดอกก้างปลามาครับยางหลังก็ใช้ได้ครับผม ตัวนี้เพลาเดียวนะครับ แต่ใส่ดอกก้างมาตามปกติส่วนใหญ่เราจะเห็นใส่ดอกอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเพลาเดียว ตัวนี้ไฟตามีให้นะครับแต่หน้ากากแตก เอาไปเลยครับในราคา ใส่ดีเป็นโปรโมชั่นนะ เอา 35,000 บาทแล้วกันครับผม มิซูบิชิ16แรงแต่เป็นสูบเดียวนะครับสำหรับตัดหญ้าเรามียอยให้ครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปล่านะครับ 35,000 บาทไปใช้งานได้แน่นอนครับเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้6แรงเครื่องยนต์3สูบตัวเปล่าครับผม โอเคทีนี้เอาติดเครื่อง ติดง่ายนะครับผมเอาดับติดไหม ดูครับ ลองดู จะหาว่ารถเราไม่ดีครับผม ทุกระบบดีใช้งานได้ปกติครับผม แต่เป็น ทีนี้ ตัวนี้เป็นมิซูเหมือนกันครับผม มิซูบิชิอีกแล้วครับท่านเพลาเดียวตัวนี้ก็สภาพรอหน่อย ก็ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทครับผม เอาสตาร์ท ตัวนี้เครื่องยนต์2สูบ15แรงครับสำหรับตัดหญ้าครับเหมาะเลยครับผม ตัวเปล่าเช่นกันครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดจะเอาก็คือจะ ต้องไปสร้างแขนล่างเองนะครับผมในราคานี้ 45,000 บาท หรือถ้าจะให้สร้างให้ก็อยู่ที่ 5,000 บาทครับเราสร้างติดตั้งไปพร้อมกับตัวรถเลยครับผม โอเคครับ โอเค นี่ครับคลิปสำหรับวันนี้นะครับ รถเล็กสเปคจิ๋ว เข้าไร่เข้าร่องอ้อยเข้าสวนคล่องตัวครับผมหรือไปดัดแปลงขีดยาในร่องมันได้นะครับความกว้างทุกคันอยู่ที่ 90 เซนครับผมแต่ไอตัวนี้จะแคบหน่อยตัวนี้อยู่ที่ 80 เซนครับผม D5001 ครับผม เร่งเท้า โอเคครับผมสำหรับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ ก็ในคลิปนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา ทำอะไรใหม่ๆกันครับผม นี่นะครับสถานที่ บ้านผมพิกัดอยู่ที่บ้านลุงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทร 0828747250 นะครับ วันนี้พบกันพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ